โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีด้วยนะครับพบกับผมนะครับ KOONTGGY CH Channel นะครับก็วันนี้เราอยู่กับเกม Garry's Mod นะครับ ก็วันนี้ผมจะมีอะไรจะบอกนะว่าผมซื้อเกมโอเคแล้วก็อีกอย่างคือผมจะมาลง mod เป็นเล่นๆแล้วก็ผมจะ มาให้ดูครับว่า ผมลง mod Overwatch ไว้นะครับคือมันเป็นตัวเดียวนะครับคือเกนจินะครับผม เดี๋ยวใครอยากให้ผมสอนโหลด mod เกนจิก็บอกได้เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปลองเล่นให้ดูนะว่าเกนจิเป็นยังไงนะครับแล้วก็ จะได้ไปพร้อมกันเลยนะครับก็ โอเคไปดูกันเลยนะครับผมขอจะตัดคลิปไปตอนที่เข้าห้องแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็แหลกนิดนึงนะไม่นิดอะเยอะเลยแหละโอเคครับก็ต้องขออภัยด้วยครับผมพอดีผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับก็ skin มันจะมีไทโลสองตัวนะครับคือเป็นตัว skin กับตัว mod ของเขา นี่ครับตัว skin ของเขาก็ จะเป็นตัวนี้เลยสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับนี่ อ๋อเนี่ยเฟี้ยวฟ้าผมชอบสีดำนะแต่ผมเอาสีขาวดีกว่า โอเค กด Q ครับแล้วก็ไปที่คลังปืนของเรา แล้วเข้าไปที่คำว่า Overwatch ครับแล้วกดนี้ อ๋อ โอเคก็ ulti ของเขาก็คือ เกนจิก็จะมาทำการตะโกนออกมาว่า แบบนี้เหมือนใน Overwatch นะครับโหดเลย แหลกมากๆเลยโอเค ความสามารถก็คือได้แค่ ulti นะครับผมทำความสามารถอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ulti นี่คือจะใช้ได้ แบบโคตรๆนานๆเลยนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งฟังอย่างนี้แล้วจะได้ไม่ต้องดำน้ำนะครับ นี่งอเป็นไง เกนจิถือปืนครับจิถือปืนงอ มันฆ่าบอสได้นะเดี๋ยวฆ่าให้ดู ถ้าเรามีความโมเมนต์สูงนะครับมันจะสามารถฆ่าบอสได้ ก็โดดตี เฮ้ย เดี๋ยวกูกดผิดเดี๋ยว แหลกโว้ยแหลก ไม่ได้แอมกูหรอกไอ้น้องบอกเลย ต้องฟันให้โดนครับมันตายใกล้ตายแล้ว เนี่ยเฮ้ยเนี่ยแบบนี้แบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้ เหมือนไหมครับเหมือนไหมครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น skin ธรรมดามันก็จะควงดาบเท่กว่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับผมจะเปลี่ยนเป็น skin คนไหนดี เอาเป็นคนไหนดีครับ ลองเอาเป็นคนนี้แล้วกันนะโอเค ผมจะลองฆ่าตัวตายก่อนนะ KILL เปิดคอนโซลอ่ะผิด โอเคครับแล้วก็ เอา อื่นอะไรของคุณเนี่ยครับแม้เวลาตายเขาจะเป็นเหล็กนะครับมือเขากระทบกับพื้นแล้วเขาจะเป็นเหล็กนะเดี๋ยวดูวิธีการควงดาบของคนธรรมดานะครับ เห็นไหมครับมันจะเท่กว่ามากเลยนะ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเกนจิ ผมว่าเปลี่ยนเป็นเกนจิมันจะดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ก็ อย่างนั้นก็เป็นอันติของเขานะเราก็ต้องให้เขาไปนะครับ เราจะไปขัดขวางของเขาไม่ได้นะครับ ไม่ได้ครับ เกนจิคือเกนจิครับชื่อเกนจิคือตำนานนะผม เยอะโอเค นี่ ครับก็ผมไม่ได้มาทำอะไรมากนะครับก็มาเล่นอะไรเล่นๆให้ดูครับ นี่มันคืออะไรวะเนี่ย จะติดไอพ่นใส่ไอพ่นนี่ผมยังไม่ได้ตั้งอะไรเลยเนี่ย ไอพ่นครับไอพ่นควรเลยครับ ไอพ่น ใครขอตั้งให้โอเค เอาเป็นเลข8กับเลข7โอเค number 7เนี่ยผมโอเค เราจะติดไว้ช่วงตรงนี้ นี่ เดี๋ยวพร้อมไป ดาว What เดี๋ยวกลับมา ลงมาแล้วโอ้โหเอ้ยลบ แกผมก็จะทำตัวทำการ ตัวซ่อมมันนี่คืออะไรวะ อ๋อมันเป็นการหมุนได้ครับ ผมว่าหมุนเป็นท่านี้ดีสุดละ ผมก็จะให้มัน เดี๋ยว เอาเก้าอี้มาวางครับเราจะเป็นการเกนจิได้ไปอวกาศครั้งแรกในชีวิตเนี่ย ป๊อป โอเคครับ เกนจิจะ ถือดาบไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการปั๊ม มันมีแบบปั๊มมันตีได้มันจะพูดเรื่อยๆถ้านั่งปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย นั่งแล้วก็ออก รู้สึกว่ามันน่ารำคาญแหละโอเคแล้วเราก็นั่งปุ๊บ เกนจิเราก็งอเทเกนจิเราก็จะไปอวกาศใน3 2 1ไปโอ้ไปถามไว้ โอ้ ยเดี๋ยว อ๋อหนอนเดี๋ยว อ๋อโอเคครับ หนุกดีหนุกดี โอเคลง โอเค ซากศพ อย่ามาห้าวกับข้าโอเคผมว่าไม่มีอะไรจะเล่นแล้วนะ เป็นวันว่างๆของผมนะนี่ครับ TF2 มาเล่นในตัวนี้มือเราก็จะเปลี่ยนไปนะ อ๋อ ไม่ใช้หรอมันแหละครับ นี่มันคืออะไร อ๋อริปเปอร์ลืมไปเลย แต่มันใช้ไม่ได้นะ มันเป็นมีดสายพันธุ์ต้องห้ามแบบอันนี้ มาเอามาดวลกันเถอะ นี่ก็ภรรยาผมเนี่ยภรรยาเหรอ ทำไมมันร้องมาเสียงผู้ชายวะ ปุ๊บ เอาใหม่ดิ เดี๋ยวนะ เพราะมัน รู้สึกว่า โอ้ เกงในของเธอนี่ช่างสุดไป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 เกะกะเกะกะ นี่ผมมีอะไรเล่นด้วยครับ ลึกไหลออกพอดี นี่ นะครับมันอยู่ในไหนวะ อยู่นี่เหรอไม่ได้อยู่ในคลังปืนนะอยู่อาร์เตอร์เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ ปล่อยมันออกมา มันก็จะติดกันมาเป็นพวง รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เดี๋ยว เกนจิขอฆ่าหน่อยค่ะตัวมันติดกันนะเดี๋ยว ไปไหนละเอาเอ้ยอยู่ข้างหลังกูเอ้ยเอ้ย ยัด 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 เข้ามา รถ ตายซะมึง โอเคนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไม mod Reaper ผมใช้ไม่ได้วะ เนี่ย mod Reaper โอเคอย่างหนึ่งผมไม่ได้ลง skin Reaper ไว้ <laughs> ทำอะไร เงียบ